สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ อีชากิ540 ไมล์200 กว่าชั่วโมงครับตัวนี้ปี 61 หรือ 62 นี่แหละครับผมไม่แน่ใจครับทะเบียนยังไม่มารถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ครับนะ สภาพสวยๆใหม่ๆเลยครับ ข้างหลังสวยมากครับราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 385,000 บาทครับ วันนี้มารีวิวในร้านนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยนะครับ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ ที่มีรถให้เลือกมากว่า 250 คันครับ เยอะแยะมากมายเลยนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ ท่านใดรับมาไม่ได้ก็โอนมัดจำมา10,000 บาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินครับตัวนี้ไมล์200 กว่าชั่วโมงน่าจะประมาณปี 62 ครับคันนี้ครับรถสวยมากครับ ได้ผานใหม่เป็น1พวงครับราคา 385,000 บาทนะ 385,000 บาทยังต่อรองได้ครับส่งฟรีให้300 กิโลแรกครับมีค่าน้ำมันให้ 5,000 บาทครับคันนี้ครับ โอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ